สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวยายจะพาไปเที่ยวที่สนามแข่งม้าที่เชสเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าบรรยากาศที่นั่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
Wait a minute, where's the bag? You got the cabbage out.
ถุงผักยายนะคะถุงผักยาย
I just go around here.
ค่ะทุกคนตอนนี้ยายก็มาถึงสนามม้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันสิว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้ยายก็ซื้อไว้ตั๋วหนึ่งใบแล้วค่ะคือ เบอร์เจ็ดนะคะเรามาลุ้นกันได้ว่าเบอร์เจ็ดจะชนะหรือเปล่าโอเคค่ะ ค่ะที่เรามองเห็นเป็นป้ายตั้งๆที่ปิดเป็นตัวหนังสือกระพริบอยู่นะคะ คือตู้ม้านะคะ ที่เราจะไปแทงหรือไปซื้อตั๋วกันที่นั่นนะคะ ก็จะเอาเบอร์ไหนดีค่ะ ยายก็จะเอาเบอร์เจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปรอลุ้นกันข้างบนเลยค่ะ ตามยายมาเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะคะ ยายก็จะมายืนรอข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมองลงไปข้างล่างมันจะได้เห็นชัดเจนกว่านะคะว่าการแข่งขันม้ามันจะออกมายังไง แล้วก็ ยายว่าดูข้างบนมันจะมองเห็นชัดกว่า อยู่ข้างล่างคนเยอะ ยายก็มองไม่ถนัดนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมานั่งข้างบนดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆสนามม้านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝนก็ไม่ตกแล้วนะคะ วันนี้ตอนแรกยายคิดว่าฝนจะตกนะคะ ตอนออกมาจากบ้านก็เป็นฝนตก แต่ตอนนี้ไม่มีฝนแล้ว ม้ากำลังออกมาแล้วค่ะนู่น เห็นไหมคะบนจอทีวีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันแล้วว่า ม้าตัวไหนจะชนะนะคะ อันนี้เป็นเกมแรกนะคะ ยายซื้อไว้ที่เบอร์เจ็ดค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะคะว่าเบอร์เจ็ดของยายจะชนะหรือไม่นะคะ ผู้คนที่นี่ก็จะแต่งตัวสวยกันเต็มที่นะคะ ผู้ชายก็จะแต่งตัว สุภาพเรียบร้อยกันนะคะเพื่อที่จะมาดูม้านะคะมาดูการแข่งม้านะคะเป็น กีฬาชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ยายก็ค่อนข้างที่จะชอบเหมือนกันค่ะแต่ว่ายายไม่ค่อยชอบซื้อยายไม่ค่อยเล่นการพนันแล้วค่ะแต่ว่าการมาดูให้มันสนุกสนานก็โอเคอยู่นะคะเดี๋ยวปีหน้ายายจะพาไปฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะเอาม้ามาแล้วค่ะ เบอร์หนึ่งชนะแล้วค่ะเบอร์หนึ่งยายไม่ชนะแล้วนะคะเบอร์หนึ่งชนะค่ะยินดีด้วยค่ะผู้ชนะสิบทิศไปแล้วนะคะหนึ่งคน
ค่ะตอนนี้ก็มี
<laughs> เบอร์หนึ่งชนะค่ะงานนี้ยายแพ้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเกมต่อไปดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงว่ายายจะมีสิทธิ์ที่จะชนะกับเขาบ้างหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอาการคนชนะซิว่าเป็นยังไงมั่งตอนนี้ <laughs> ดูสินะ พกตั๋วกันเพียบเลยนะงานนี้ <laughs> สงสัยรวยกลับบ้านกันทุกคนแน่ๆเลยค่ะ นี่คือคนชนะเด้อเนี่ย <laughs> นี่คือคนชนะนะคะนี่เบอร์เจ็ดนี่คนแพ้อยู่โน่นจ้ะ <laughs> นั่นคนแพ้ยืนสีน้ำตาล ยายก็แพ้ เสื้อสีน้ำตาลนะพี่เดือนนะเบอร์เบอร์หกยายเบอร์เจ็ด นี่ผู้ชนะสิบเพชรอยู่ที่นี่จ้ะเนี่ย เบอร์หนึ่ง
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วแล้ว
โอเค
ขนมจีนสิบบาท
ได้เลย
หิวเลย
ได้ หิวเลยหิวเลย
ไป
สนามม้าที่เชสเตอร์นะคะก็จะเปิดแข่งขันกันอยู่ที่ประมาณช่วงเดือนห้าถึงเดือนสิบนะคะแข่งกันเดือนละสองครั้งนะคะทุกคนที่นี่ก็จะแต่งตัวกันเต็มที่เลยค่ะผู้หญิงก็จะต้องจะแต่งเต็มยศผู้ชายก็จะ แต่งแบบว่าใส่สูทแต่งตัวเรียบร้อยนะ ค่ะตอนค่ะตอนนี้ยายก็กำลังนั่งปรึกษากันนะคะว่าจะเอาเบอร์ไหนดีค่ะเราจะมา เล่นเบอร์ไหนดีในเกมต่อไปนะคะ ยายว่ายายจะเอาเลขเก้านะคะเบอร์เก้านะคะงวดหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า เบอร์เก้าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ยายก็ซื้อมาแล้วนะคะสองใบนะคะเบอร์เก้าค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเบอร์เก้าจะชนะอีกไหมเพราะว่าเบอร์เจ็ดที่ยายซื้อไปเนี่ยมันแพ้นะคะตอนนั้นจะเป็นเบอร์หนึ่งชนะค่ะแล้วคนนี้ก็เป็นผู้ชนะเบอร์หนึ่งนะคะตอนนี้ยายเบอร์เก้าขอให้เบอร์เก้าชนะนะคะช่วยกันเชียร์หน่อยค่ะโอเค
ค่ะสรุปแล้วยายก็กินแห้วเหมือนเดิมนะคะเบอร์เก้าแพ้นะคะ ตอนนี้ยายคิดว่าจะซื้ออีกสักงวดหนึ่งแล้วก็จะหยุดซื้อแล้วค่ะ
ก็จะซื้อ มาสองใบแล้วนะคะอีกใบหนึ่งเนี่ยเบอร์เจ็ดอีกใบหนึ่งก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะถ้ายายชนะยายซื้อหนึ่งพาวนะคะหนึ่งปอนด์ถ้ายายชนะยายก็จะได้อยู่ที่ สิบเอ็ดพาวนะคะคือกำไรสิบพาวนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาช่วยลุ้นกับยายนะคะว่ายายจะชนะไหมคะวันนี้โอเคนะคะ ได้มาแล้วค่ะเบอร์หนึ่งค่ะยายชนะค่ะงวดนี้เบอร์หนึ่งชนะนะคะ เป็นแบบ ticket ใบที่สามของยายค่ะชนะ เบอร์หนึ่งนะคะแต่ว่ายายจะได้ตังค์ไม่เยอะนะคะสำหรับอันนี้เพราะว่าคนแทงกันเยอะ
ค่ะตอนนี้ม้าของยายเบอร์หนึ่งก็ชนะแล้วนะคะแต่ว่ายายได้แค่ครึ่งราคาเองค่ะก็คืออยู่ที่หกพาวนั่นเองค่ะ เพราะว่าคนแทงกันเยอะนะคะยายก็เลยได้ครึ่งราคาค่ะ ค่ะเกมนี้ยายก็ไม่ได้เล่นต่อแล้วค่ะเพราะว่ายายจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ยายก็ออกมาจากสนามม้าแล้วนะคะเดี๋ยว ตอนนี้ยายจะกลับไปบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวยายจะพาไปเดินชมเชสเตอร์นะคะเล็กๆว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเมืองเชสเตอร์โอเคค่ะ ค่ะนี่ก็คือเป็นโบสถ์นะคะโบสถ์หอนาฬิกานะคะที่กลางเมืองเชสเตอร์นะคะ นี่ก็จะเป็นถนนคนเดินนะคะที่ว่าเขาจะเดินช้อปปิ้งซื้อของต่างๆอะไรกันแถวๆนี้นะคะ จะมีร้านร่วงต่างๆเสื้อผ้า อาหารแล้วก็จะมีเป็นร้าน ทุกอย่างนะคะอยู่ในนี้นะคะหมดมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ ซื้อของไปด้วยนะคะ คนก็จะเยอะในเมือง คนก็ค่อนข้างเยอะอย่างนี้แหละค่ะก็วุ่นวายเป็นธรรมดาเนาะ เป็น walking street ก็คือถนนคนเดินนั่นเองค่ะ ค่ะในเมืองก็จะมีตึกราบ้านช่องสร้างกันสวยงามนะคะ ยายเห็นแล้วก็ ดูก็เป็นเมืองที่สวยงามอยู่เมืองหนึ่งเหมือนกันค่ะ ถึงจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ก็เงียบสงบสวยงามดีนะคะ คนก็นั่งกินอาหารกันตามทาง อากาศก็ค่อนข้างดีค่ะวันนี้ไม่หนาว มีแดดอุ่นๆนิดหน่อยนะคะ แต่ฝั่งโน้นก็จะเป็นโบสถ์อีกนะคะ นี่คือโบสถ์อีกนะคะ โบสถ์แห่งหนึ่งค่ะ นี่เป็นโบสถ์ใหญ่นะคะ คนก็จะชอบมา ทำแต่งงานกันที่นี่ แล้วก็มาสวดมนต์กันที่นี่นะคะ ดูสิคะนั่นก็จะมีตึกสวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
Hello. Very lovely.
น้องหมาน่ารักมากๆเลยค่ะ ดูสินะขนปุกปุยน่ารักมากๆเลยจ้า ค่ะที่ข้างหน้าของเราที่เห็นอยู่นี่ก็คือสถานีรถเมล์นะคะ ก็คือรถบัสนั่นเองค่ะ ยายจะต้องมานั่งรถบัสที่นี่เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ตอนขามายายก็รอรถบัสที่ป้ายรถรถบัสอยู่ที่ข้างบ้านยายนะคะ แล้วก็มาลงที่นี่นะคะ กลางเมืองเชสเตอร์ค่ะ แล้ว เสร็จธุระแล้วยายก็ต้องกลับมานั่งที่นี่อีกนะคะ กลับมาที่ที่เดิมนะคะ มาขึ้นรถเมล์ที่นี่เหมือนเดิม เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ยายก็ต้องขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนที่เข้ามาดูมาชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ